สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแนะนำ ข้าวมันไก่ที่ประตูน้ำกันนะคะ อร่อยมากค่ะ
ครับพี่ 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 ครับพี่
วันนี้นะคะ ลูกชายก็ พามากิน ข้าวมันไก่นะคะที่ประตูน้ำนะคะ น้ำจิ้มน้ำซุปอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อไก่นุ่มๆนะคะที่ประตูน้ำ นะคะ ก็ใคร มีโอกาส ก็แวะไปทานกันได้นะคะ ข้าวมันไก่ประตูน้ำค่ะ และเขาก็มีอาหารหลากหลายนะคะ ส้มตำอะไรตามเมนูข้างหน้านี้นะคะ แต่ที่คือเน้นๆเลยที่สูตรอร่อยก็คือข้าวมันไก่นี่แหละค่ะ นะคะ ประตูน้ำนะคะ แวะไปชิมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา ติดตามรับชม ช่วยฝาก ช่องด้วยนะคะ Pen เยอรมันมาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ